สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมเราจะ list ข้อมูลสินค้านะครับมาแสดงที่หน้าบ้านแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเริ่มจากหลังบ้านนะครับผมเริ่มที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับผมเช็ค route กันก่อนนะครับเช็ค route กันก่อนนะครับแล้วก็มาที่ Product นะครับ ผมขอย่อตรงนี้ไปนะครับผม ดูผ่านตรงนี้ได้ตรงนี้นะครับผม Product นะครับเราลองเอา endpoint ไปเรียกดูนะครับเราเคยเขียนกันไว้แล้วนะครับเราเคยเขียนกันไว้แล้ว อ่าข้อมูลออกมาทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งตรงนี้กันนิดหนึ่งนะครับโดยการรับพารามิเตอร์มาอีกสักหนึ่งตัวนะครับประมาณว่าเอ๊ะ เราต้องการข้อมูลแค่ห้า record ต้องการแค่สาม record ไปไว้โชว์ต้องการแค่สามข้อมูลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็ส่งตัวแปรเข้ามานะครับเป็นพารามิเตอร์นะครับวิธีส่งมาก็เดี๋ยวผมพาทำนะครับแต่งแต่ง ยู อาร์ แอล กันนิดนึงนะครับก็ใส่ colon แล้วก็ slash slash แล้ว colon นะครับเขา ตรงนี้ชื่อแล้วแต่เราจะตั้งนะครับผมแต่ต้องรับเป็นชื่อนี้ด้วยนะครับเวลาเราไปรับ <laughs> อ่ะ ลอง เดี๋ยวค่อยลองไป controller ก่อนตอนนี้ก็ลองไปก็ไม่เห็นผลอะไรนะครับผมนี่ไปแล้วไปแล้วนะครับผมอ่ะไปที่ controller นะครับ controller list นะครับผม controller นะครับของของ Product นะครับ อ่ะวิธีรับตัวแปรเขาเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเราลอง console console log เลย ประกาศตัวแปรมาก่อนดีกว่าเนาะประกาศตัวแปรมาก่อนเนาะ ชื่อว่าเขานะครับเอาไว้รับ request บไม่ใช่ body นะครับถ้ามาจากหน้าบ้านจะเป็น body แต่อันนี้มาจาก parameter จะเป็น param dot ตามด้วยชื่อที่เราส่งมาชื่อที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับผมอลอง console log ตัวแปรนี้ดูนะครับผม อ่ะเปิด command ของหลังบ้านขึ้นมานะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ลองเรียก path path นี้จะไม่มีแล้วนะครับ refresh ไปก็ error แล้วนะครับ เราต้องส่ง เลขมาด้วยเห็นไหมครับเขาก็จะ console log สิบเอ็ดนะครับผม ส่งห้าเขาก็จะปริ้นห้ามาให้เราดูนะครับแต่ทีนี้เราสังเกตที่คอนโซลมันเป็นสีขาวตัวสีขาวนี่ตัวแปรเขาเป็น string นะครับแต่ทีนี้เวลาเราจะไปใช้กับฐานข้อมูลเนี่ยเราจะต้องแปลงเป็นตัวเลขก่อนนะครับแปลงอย่างไรนะครับผมอ่ะใส่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผม parse parseInt นะครับผมแปลงเข้าเป็นตัวเลขนะครับแปลงเข้าเป็นตัวเลข ได้ไหม ได้ไหมเอาลองดูที่ console log อีกรอบหนึ่งลอง refresh ดูนะครับสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีออกทองทองเหลืองๆหน่อยเนี่ยนะครับผมนี่คือเป็นตัวเลขแล้วนะครับเป็นตัวเลขแล้วโอเค แล้วนำไปใช้อย่างไรนะครับผมอ่าโอเคมาดูที่โค้ดของเรากัน ผมลบ console log ออกไปนะครับผมอ่ะ ค้นหาข้อมูลนะครับ ตัวนี้คือการจอยข้อมูลนะครับ ค้นหาหลังค้นหานะครับผมเราก็จะใส่เป็น limit นะครับผมแล้วก็ตามด้วยเขา ตัวแปรของเรานะครับ เอ๊ะ อย่างไรนะครับ ลองใส่สัก สอง record มา ใส่เลขสองมาอ่ะลองเรียกดู ข้อมูลก็จะมาแค่สอง record อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมสิบ ก็มาสิบ record แต่ทีนี้ข้อมูลเราเนี่ย ข้อมูลแรกเนี่ยคือข้อมูลที่เก่าที่สุดถูกไหมครับข้อมูลที่เก่าที่เพิ่มไปแรก ๆ เลยนะครับ ทีนี้เราอยากได้ข้อมูลที่ใหม่มาอยู่ด้านบนนะครับ เราก็จะ sorting เขานิดนึงนะครับ sorting เขานิดนึงนะครับ หลัง populate ก็ได้นะครับ ใส่ sort sort อะไรดี ตามสร้างเอาจาก created มามา sort เนาะ created การสร้างเป็นวงเล็บ array สองตัวนะครับผม และข้างในก็จะตามเป็นด้วยตัวแปรนะครับนี่ value ก่อนเนาะ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรนะครับ เราจะใช้ created ในการ sort sort ด้วยอะไร desc เนาะ จากมากไปหาน้อยนะครับ เอาลองดูลองดูได้หรือเปล่า ข้อมูลที่ผมเพิ่มล่าสุดผมจำได้ เก้าแปดเก้าแปด โอเค ข้อมูลที่อยู่ล่าสุดก็จะอยู่ด้านบนแล้วนะครับผมเวลาเราก็ไม่ต้องไปซอสที่หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้เสร็จจากหลังบ้านไปเลยง่ายนะครับ ใส่แค่นี้เองนะครับผม เคลียร์นะครับสำหรับ controller นะครับผมทีนี้เราจะไปเขียนหน้าบ้านกันแล้วนะครับ ดึงตัวนี้แหละไปใช้งาน ดึงดึงฝั่ง เอ พี ไอ ตัวนี้แหละไปใช้งานนะครับผม อ่ะ หลังบ้านเคลียร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ โฟลเดอร์ client หน้าบ้านแล้วนะครับ React แล้วนะครับผม src นะครับ component เลยเดี๋ยวเราแวะเขียนฟังก์ชันกันเลยนะครับผม product นะครับผม product เนาะในฟังก์ชันแล้วก็ product เราเคยสร้าง create ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างมาอีกหนึ่งตัว ทุกท่านก๊อปได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่นะครับ รอผมด้วยนะครับผม ผมใช้ชื่อว่า list product เนาะ อ่ะ async นะครับ รับพารามิเตอร์ตัวหนึ่งก็คือเขานะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ผมจะไม่ใส่ปีกกาไม่มี return อย่างนี้นะครับ ผมจะ arrow function แล้ว enter ลงมาแล้วก็ await เลย ได้เหมือนกัน แล้วก็ up axios เลยนะครับ axios จุด method get เนาะ พารามิเตอร์ตัวแรกนะครับ ก็คือ ยู อาร์ แอล ของ backend ของเราคือตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตก๊อปด้านบน นะครับ เขาต้องการพารามิเตอร์หนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับผม เราก็ต้องต่อ string ให้เหมือนเขานะครับ เราจะไปเรียกของเขา ก็บวก เขา เคลียร์นะครับ เซตนะครับในส่วนของฟังก์ชันนะครับผม list product เท่านี้นะครับ เท่านี้นะครับ ต่อ string ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อ string ให้เรียบร้อย อย่าลืมตัว slash นี้ด้วยนะอ้าวใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ list product กันที่หน้าไหนครับผม หน้า home admin เนาะหน้าแรกของเราเลย หน้านี้เลยนะครับ หน้านี้เลยนะครับ อ่ะไปที่ไฟล์นี้เลยนะครับ component แล้วก็ page นะครับผม admin นะครับ ไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์ไหนเลย อยู่หน้านี้เลย home นะครับ home โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะดึงข้อมูลมาจากหลังบ้าน เดี๋ยวเรา import อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นั่นคือ use state กับ use effect เราเซียนอยู่แล้วนะครับ เราเซียนอยู่แล้ว <laughs> ต่อไปก็คือฟังก์ชัน ที่เราเขียนเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเรา import เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับผม list product นะครับ ถูกไหม จากไหนนะครับ ถอยกี่ครั้งเนาะสองครั้งนะครับผม product โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเขียนตรงนี้กันหนึ่งเลยนะครับผม ประกาศตัวแปรมาไว้เก็บก่อน product ใช้ชื่อว่า product ก็ได้คู่กันอยู่แล้ว set product นะครับผม เป็น use state ข้อมูลเรามาเป็น object array อย่างนี้เนาะ ใส่ใส่ว่างๆไว้ รอไว้นะครับผม คู่กันตรงนี้ทำให้ชินนะครับทำให้ชินนะครับ นั่นคือการ loading นะครับ มีการติดต่อกันหลังบ้านจะมีการโหลดเสมอนะครับผม แม้ว่ามันจะใช้เวลาช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แต่บางทีเวลาเราไป deploy นานนะ บางทีข้อมูลเราเริ่มเยอะนะครับผม กับ set loading ของคู่กันนะครับผม ค่าเริ่มต้นของเขานะครับ มาถึงไม่ต้องโหลด คุณเป็น false เป็น false ไว้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ทุกท่านพวกนี้ทุกท่านก๊อปได้เลยนะครับ ตรงเขียน load data นะครับ ผมพาเขียนโหลดบ่อยมากนะครับผม <laughs> ผมก็จะเริ่มจาก use effect เป็นฟังก์ชันข้างในปุ๊บ arrow function ปีกาเปิด enter ลงมา ตรงนี้คือฝั่งเขียนโค้ด หลังปีกาเปิดจะมีวงเล็บเหลี่ยมเอาไว้กัน infinity loop นะครับผม ผมจะไม่เขียน loading ข้างใน จะเขียนเลยก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่ใช่เรา เรานี่แหละ เราจะนิยมเขียนข้างนอก ที่ผมเคยทำมาจะจะพาเขียนข้างนอกตลอดนะครับผม ง่ายต่อการเรียกใช้นะครับ เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาหนึ่งฟังก์ชัน นั่นคือ load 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 data เนาะ รับพารามิเตอร์หนึ่งตัวคือเขา คือคือเขาอย่าลืมนะครับผม เขาต้องการตัวเลขเพื่อที่จะไป เพื่อที่จะไปค้นหาในฐานข้อมูลนะครับ ว่าต้องการกี่ record นะครับ เราก็ส่งให้เขาไปนะครับผม ข้างในนี้ใน loading เราก็จะเขียน เราก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน list product นะครับผม เขาต้องการพารามิเตอร์หนึ่งตัวก็คือเขา เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มีการติดต่อกับหลังบ้านก็จะต้องมีอะไรครับผม มี then นะครับ then then นี่คือทำกลับมาเสร็จแล้วไม่มี error นะครับ ก็คือ response เป็น arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมาตรงนี้คือโค้ดนะครับผม หลัง then ก็จะมี catch ใน catch ก็มี error ตัวนี้ก็เป็นโค้ดอ่าเดี๋ยวเราเริ่มจาก catch กันก่อนนะครับผม catch เราก็ console log error then นะครับ เราก็ console log res res จุด data อะไรก็ได้เนาะ เข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ แต่ทีนี้เฮ้ยยังไม่มาหรอก ยังไม่ได้เรียกใช้เลย ก็เรียกใช้ฟังก์ชัน load data เนี่ยใน use effect ใส่ตัวเลขให้เขาสัก ห้า record ลองเบาๆก่อน เบาๆก่อน ห้า record อ่ะลอง refresh ที่หน้า home admin ดูนะครับผม ใจคอไม่ค่อยดีเลย มาไหมเฮ้ย เข้าท่าอยู่นะครับผม นี่ ห้า record มาแล้ว ข้อมูล ห้า record เก้าแปดเก้าแปดไหม โอเค เอาสัก สอง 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 สองแล้ว ห้า มา โอเค มานะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะสั่งเขาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยคือ res data เนี่ยส่งไปเก็บใน product เราก็เรียกใช้ฟังก์ชัน set product เอามาแทน console log ได้เลย ข้อมูลก็จะไปอยู่ใน product เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ทำให้ชินนะครับทำให้ชินนะครับ นั่นคือการ loading เมื่อมีการ loading นะครับ หลังเนี่ยนี่คือเริ่ม loading แล้วนะครับผม เราก็จะ set loading เป็น true คุณโหลดแล้ว คุณกำลังโหลดอยู่นะครับผม พอกลับมาจากหลังบ้านและคุณ then then กลับมาจากหลังบ้านแล้วนะครับผม เราก็โหลด set loading เป็น false นะครับ คุณไม่โหลดแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ error ก็เป็น false ทำให้ชินนะครับผม เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ เอาแบบง่ายๆก่อน ง่ายๆของผมไม่ใช่อะไรแล้วครับผม ก็คือเอาแสดงคำว่า loading ง่ายๆก่อนนะครับผมเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับผม เอาตรงข้อความนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเขียน if if กันตรงนี้นะครับ ปีกกาเปิด enter ลงมาเนาะ เราจะเขียน เจ เอส กัน วิธีเช็คก็ loading นะครับ ถ้าเป็น true เดี๋ยวผมขอ enter ลงมานะครับผม ถ้าเป็น true ทำอะไร ถ้าเป็น false ทำอะไรนะครับผมแค่นี้เลยนะครับ ถ้าเป็น true คุณกำลังโหลดดูอยู่ คุณกำลังโหลดอยู่นะครับผม ก็แสดงข้อความง่ายๆ loading ถ้าคุณเป็น false นะครับ ก็แสดงข้อความ home admin อ่าไปกดจัด format ลง โอเค อ่าแบบนี้แล้วกันอ่าโอเคนะครับผมอ่าลองลอง refresh ดูนะครับเขาจะเร็วมากนะครับเขาจะเร็วมาก ปึ๊บ ผมแวบๆเมื่อกี้แวบๆนะครับแวบๆ ปึ๊บมา ความเร็วแสงนะครับผมอ่าทีนี้เรื่องของข้อมูลนะครับเราจะแสดงหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวจะไว้ที่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้เอามาโชว์แบบง่ายๆก่อนนะครับเป็น JSON stringify นะครับแล้วเราก็ใส่ product เข้าไปนะครับข้อมูลที่เราสั่งไปเก็บถูกไหมฮะ อ่าลอง refresh ดูลอง refresh ดู นี่มาแล้วนะครับผม ข้อมูลมาแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวขอจบ อี พี ที่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะยาวมากเดี๋ยวเราจะสร้างกันอีกหนึ่ง component นะครับเป็นการ์ดเอาไว้เก็บ product โดยเฉพาะนะครับใครอยากส่งอะไรอยากจะแสดงอะไรก็ส่งมานะครับจะได้ ง่ายๆนะครับผมในการแก้ไข โอเคโอ้โหคลิปนี้เป็นไงบ้างครับรัวมากเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับสามารถติชมได้ที่ด้านล่างนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมสรุปให้นิดนึงนะครับเพราะว่าทำไปค่อนข้างหลายอย่างตั้งแต่หลังบ้านมาหน้าบ้านนะครับเริ่มจาก route นะครับผมเราเพิ่มตัวแปรพารามิเตอร์ให้เขาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ controller ตัว list นะครับเนาะ เราก็ประกาศตัวแปรมารับ แปลงเขาเป็นตัวเลขให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าแล้วเราก็นี่ limit นะครับต้องการค้นหากี่ record นะครับ sorting ด้วยนะครับผมแล้วก็มาที่หน้าบ้านเราก็ได้เขียนฟังก์ชันเอาไว้รับกันนะครับผม ไม่มี return นะครับไม่มี return เนาะเขียนได้หลายแบบนะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนของการ loading ข้อมูลตัวนี้แสดงผลนะครับ loading ข้อมูลเราก็ได้ สร้าง product สร้าง loading นะครับผมเมื่อ loading เข้ามาก็สั่งเข้าไปเก็บใน ใน product นะครับมี then then คือทำข้อมูลกลับมาเรียบร้อยไม่มี error นะครับกับ catch ที่มี error กลับมาให้เขาทำอะไรอ้าวนี่ไง ผมเนี่ย error เนี่ยมาเจอพอดีใน console log อะไรเนี่ยเขียนอย่างนี้ อ่ะโอเค ค่อยยังชั่วหน่อย อ๋ออ่ะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดตรงไหนนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถติชมหรือบอกสอนผมได้เลยนะครับที่คอมเมนต์ในด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ